สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis 1.6E CNG นะคะ ปี 2011 ราคาตั้งขายอยู่เพียง 219,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัวใช้งาน 2 ระบบด้วยนะคะ เป็นตัวติดก๊าซ CNG มาจากโรงงานนะคะ รับรองปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย คันนี้นะคะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะยอหญิงชกเชอ830 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่าย ๆนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆนะคะ เป็นโคมสวยๆเลยนะ คันนี้ใสมากนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อรถนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ เป็นน็อต5รูนะโลโก้ตรงกลางแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะสำหรับภายในนะคะ ภายในของรถคันนี้เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเบจระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะสำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวณัฐสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ มาเลขไมล์นะคะอยู่เพียง 108,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ 108,022 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ รถปี 2011 ไมล์180,000เท่านั้นเองนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้ 4 ระดับเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะ เขามีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ เปิดได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆ คันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะคะฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะเต่งๆ ตึงๆ หนาๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ลูกค้าช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้ 2 ฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว 1.6E CNG นะคะ ติดตั้งก๊าซมาจากโรงงานนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยนะคะเขายังมีพื้นที่เหลือให้เก็บสัมภาระอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาที่ปิดมาปิดให้นะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซีนะคะ 109 แรงม้านะคะ เป็นตัวน้ำมันนะคะ บวกก๊าซ CNG นะคะ คันนี้ติดตั้งก๊าซมาจากโรงงานนะคะ ลงเล่มเรียบร้อยปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปนะคะ จากทางศูนย์บริการได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะคานหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะคะ รับรองคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะฉงวนกันความร้อนคันนี้ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกโลโก้โตโยต้าติดอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้นะใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ และยังผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6E CNG นะคะ ปี 2011 ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ